ถืออากาศ
เอา เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นู่นค่ะสัมภาษณ์คนอยู่ในเหตุการณ์
ชุดเหม็นมาก
กินให้มันถือล้มถืออย่าง มันโตกับจังแลนมาเก็บหนูไม่
เออสงสารเขาปวดหัว
อืมสงสารคนรอบข้าง
ปวดหัวถึงขึ้นคู่นะนา มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะแม่
ทำไมวันนี้ทุกคนต้องรุมแต่แซนดี้ สงสารจัง
เป็นดารา
อะไรนะ
ย่ามฝนตกมากจากบ้าน อุ้ยไม่เต้นแล้วเราเบิ่งเจ้าของบอสเซฟตี้เจ้าของเองอหย่างกะอ่างสฝ่าตะดินฝนตกฝนลงเจ้าของก็มีการป้องกัน
เออ เสร็จเลยอันนี้ก็ออกเอาชุดออกมาผึ่งกันแล้วจ้าเฮ็ดหยังบ่นี่
ข้างบ้าน
สร้างสร้างอาณาเขต เริ่มสร้างอาณาเขตใครอาณาเขตมันแล้วนะจ๊ะ
เมื่อสามก็ได้ญาติ
ฮะ
ญาติแขกรับเชิญช่วงนี้แขกรับเชิญมา
โอ้ข้างในกลิ่นหอมจัง อบมาหรือเปล่านะ ได้อบไหม
ไม่เราจะมา
อันนี้
มือนี่ไปแล้วเด้พูละสองร้อยค่าซักผ้า
คือกัน สองร้อยคือกันมือนี้อันนี้น้องๆก็เอาชุดออกมาตากแล้วครับ เตรียมสถานที่รอกางเต็นท์หมอลำกางเต็นท์อะไรกันเรียบร้อยแล้วครับ เวทีก็ได้เยอะแล้ว
ชอบถ่ายเราตอนหน้าแบบหน้าไม่สวย
เออ มันได้แบบว่าเรียวดีไง
มันแร่ทำไม่ได้มีเป็นไงบ้างครูนี่ถ่ายได้กี่คลิปแล้ว
เพิ่งจะเริ่มคลิปแรกเลยนะ
นี่ไม่ได้มีเวลาว่างถ่ายเลย
ไม่ช่วงโอกาสสำคัญก็ไม่ได้ถ่ายไง เพราะว่าคาแต่เต้น
เสื้อสวยนะ
เออจะรูปทำไมเช็ดทำไมนี่
เฮ้ยพี่
เราจะไปไหนดี
นู่นไปถ่ายพี่หวานกำลังกอดพี่เหมียว
เออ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 โอ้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 เออ
เท่าไหนบอกมาดูเท่าไหนเท่าไหนเท่าไหนมีไหนเท่า มีไหนเท่า
ผู้เฒ่าพิษภัยล่ะ
มีไหนเท่า
เยี่ยม
เอาพิษไปเอาพิษไปมาจัน กลัวคนค่ะ
อืม
มาเลยค่ะ ไม่เคยกลัวคน
อืม
เดินตามมาสิมีอะไรคะฉันไม่ได้ว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ว่าพูดเมื่อกี้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไรน่ามีแต่แบบแบบพูดว่าเดี๋ยวคนแก่ทำงานเออ
เออ <laughs> เห็นบอ
ไม่ไปแล้ว
บาปมันแพ้บุญ
เอาไว้
ล่าเลยสาม
ร้านแล้วถึงงานไปร้านอ่ะ นี่ของขายเยอะมากเลย
ใช่
มาดาม มาดาม
วันนี้ข้อตูมก็ลงขนเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเราต้องเอาขนมาตากเพราะว่าขน ขนมันถืออีหยังก่อนขนมันถือความชื้น มันก็เลย
ฝนมาถือฝน
มันมันว่าถือโดยตรงแต่ว่ามันถือไอไอมันก็เลยเป็น แต่ว่าเราก็ออกมาตากต้องมาผึ่งลมผึ่งอะไร ให้ขนมันฟู เอาว่าแม่งกูสี่ศูนย์แล้วติบัดนี้
มันวุ่นวายหากูเอเหรอมันวุ่นวายหากูเอเหรอมันบอกกูเอกูหากูเอเหรอ
เออ
ตี
แต่
กูยืนเขาจะตีเขา
เออ
พี่เอ๊ะฝนเปลี่ยนสีหมดแล้ว
เดี๋ยวย้อมใหม่
จากหน่อยเราจะได้กินเห็ดกัน
อีนะครับคือเราก็จะออกผึ่งลมให้ขนมันฟูถึกลมถึกอย่างจะเข้ามากับสิขึ้น
แมนถือร่มมันกับพูดแล้ว
ถึกขึ้นสภาพเก่า
แมน
มาหลังรถนี่
ครับโดนลมโดนอะไรยิ่งโดนแดดแป๊บเดียวก็คืน
ถือร่มมันกับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
น้อง
อันนี้เวทีก็เสร็จแล้ว <laughs> เวทีได้เยอะแล้วครับเอาคลิปนี้ไว้สำนีก่อนนะครับพี่น้อง
แอร์กันไกลจะใส่อ่ะ
พอกันไม่คลิปหน้าครับ